นานนานนาน สำรวจรายการ สำรวจใหญ่สำรวจใหญ่ แองจี้ซนอะไรน่ะ โอ้ซนอะไรกันสองคนพี่น้อง จี้ซนอะไรอะคะ ซนกันใหญ่สองสองคน อ่าลงไปโอ้เก่ง ลงไปลูกเก่งเจงเลย เก่ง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  ยังไม่ลงหรอครับ เก่งมาก อ่า ค่อยๆลงมาลูก ค่อยๆลงมา อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้โห เก่งที่สุด นี่มาบ้านนี้เก่งแล้ว ที่นี่ ลงไปทำไมอะ